สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง Gin นะคะ ยี่ห้อที่จำหน่ายในตลาด เราจะยกตัวอย่างมาไม่น้อยกว่า สาม ยี่ห้อค่ะ Beefeater Copperhead Gin Fox Denton Gin Mare Dolce Vita Hendrick's การผลิตเหล้า Gin เพิ่งจะเริ่มในปลายศตวรรษที่ สิบหก การทำเหล้าเจนีเวอร์ของชาวดัชในยุคแรกใช้มอลต์ของชาวบาใช้มอลต์ของข้าวบาร์เลย์ผสมกับวิสกี้ไรย์และหมักกลั่นก็กลั่นด้วย pot still ขนาดจิ๋วออกมาเป็นน้ำเหล้าดีกรีขนาดปานกลางคือ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า ดีกรี ระบบยุโรป เมื่อปล่อยให้แอลกอฮอล์เย็นตัวลงประมาณ สองถึงสาม วัน ก็จะนำสุราดังกล่าวมาหมักซ้ำกับผลจูนิเปอร์ และเครื่องเทศต่างๆ พอได้ที่แล้วก็ลำเลียงไปกลั่นซ้ำอีกอีกหนหนึ่งในประเทศอังกฤษ ได้มีการผลิตเหล้าพิสดารไปอีกชนิดหนึ่ง คือการใช้กากน้ำตาล เป็นวัตถุดิบในการหมักกลั่นเหล้าเหล้า Gin เมื่อผลิตสำเร็จรูปออกมาจึงเรียกเหล้า Gin ชนิดนี้ว่า dry gin หรือเหล้า Gin ที่มิได้เพิ่มน้ำตาลหรือความหวาน ซึ่งได้รับความนิยมจากคอทองแดงในมหานครลอนดอนมากโข ทุกวันนี้ประเทศอังกฤษเป็นชาติที่ผลิตเหล้า Gin ได้มากเป็นอันดับหนึ่งของเหล้า Gin ของอังกฤษก็ได้รับความนิยมจากนักเลงสุราสูงสุด วัตถุดิบ กากน้ำตาล เมล็ดธัญพืช ซึ่งก็มีเมล็ดข้าวโพด เมล็ดข้าวบาร์เลย์ เมล็ดข้าวไรย์ และเมล็ดข้าวอื่นๆ ผลจูนิเปอร์ และเครื่องเทศสมุนไพรอีกบางชนิด วิธีการกลั่นและวิธีการผสม วิธีการกลั่นได้จากการกลั่นเมล็ดข้าวที่หมักหรือน้ำเหล้าที่กลั่นแล้ว มากลั่นซ้ำกับผลจูนิเปอร์ โดยอาจมีสมุนไพรที่ให้กลิ่นรสต่างๆ และลดความเข้มข้นและแอลกอฮอล์ให้เหลือไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ดีกรี วิธีการผสมได้จากการผสมเหล้ากลั่นที่มีแอลกอฮอล์สูงกับสารสกัด หรือน้ำมันของผลจูนิเปอร์ และสมุนไพรที่ให้กลิ่นรสอื่นๆ Gin ผสมโดยวิธีนี้จะมีคุณภาพต่ำกว่าแบบกลั่น กฎหมายจึงกำหนดให้ต้องระบุบนฉลาก หากใช้วิธีกลั่นแบบแรกจะอนุญาตให้ใช้คำว่า Distilled บนฉลาก แต่ถ้าทำตามแบบผสมจะไม่อนุญาตให้เขียนคำว่า Distilled บนฉลาก แต่ถ้าทำตามแบบผสมจะไม่อนุญาตให้เขียนคำว่า Distilled ชนิดของ Gin British Gin English Gin Gin แบบอังกฤษมักจะมีคำว่า Dry บนฉลากหรือ London Dry ซึ่งหมายถึงไม่มีรสหวาน คำอื่น ๆ เช่น Very Dry Extra Dry ซึ่งรสชาติไม่แตกต่างกันมากนัก Dutch Gin Holland Gin Gin ของประเทศฮอลแลนด์เป็นต้นกำเนิดทำจากการบดข้าวหลาย ๆ ชนิด หมักแล้วกลั่นครั้งแรกและกลั่นซ้ำเป็นครั้งที่สอง โดยผสมจูจูเปอร์ลงไปให้ได้ปริมาณแอลกอฮอล์ที่ไม่สูงนัก จึงมีลักษณะเฉพาะคือมีกลิ่นข้าวมอลต์รสเข้มข้น ประโยชน์ของเหล้า Gin รักษากระเพาะอาหาร ทำความสะอาดเครื่องประดับ วิธีการเสิร์ฟและดื่ม เสิร์ฟตามลักษณะเมนูเครื่องดื่ม เช่น ดื่มแบบเพียวเสิร์ฟเป็นแก้ว สำหรับดื่มแบบเพียวหรือเสิร์ฟขวดคู่กับแก้ว ดื่มแบบค็อกเทลเสิร์ฟแก้วตามลักษณะค็อกเทล